โคเมโคเม
ประกาศไปยังสีแดงสีฟ้าและสีเหลือง
อะไรตีได้โถวิ่งแม่
ให้ส่งตัวนักกีฬา
วิ่งเลย
ที่ตีกอล์ฟวิบากหนักสองคูณยี่สิบ
ต่อต่อ อาจารย์
อ้าว
เมตรมปลาย
นักกีฬาไปรับลูกครับ
ชายหนึ่งหญิงหนึ่งในเวลานี้ค่ะ
ไม่ได้ที่มาเราต้องบำรุงเองแม่แม่แม่นะ
ประกาศไปยังสีแดงสีฟ้าสีเหลือง ให้ส่งตัวนักกีฬามารับเหรียญรางวัลประเภทตีกอล์ฟวิบากหนักสองคูณยี่สิบเมตรมปลายชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
เดี๋ยวให้ครูเมย์มาก่อนนู่นหน้ามาแล้ว อ๋อยังครับยัง
ไม่
ในเวลานี้ค่ะ
อาจารย์พิเศษ อาจารย์พิเศษ โอ้วิ่งหกสิบเมตร
สองมองกัน
นำวนไหม
เราหมอระวังนักกีฬาเป็นลมครับ
อย่าตบกันด้วย อย่าตบกันด้วยอย่าตบกัน
กรรมการอาจจะฟังตัวโน้ก็อยู่ อ่านักกีฬายืนนักกีฬายืน อ่าฟังกันดี อ่าฟัง มามานี่มานี่มานี่ ทีนี้ช่องวิ่งนะครับอ่ามานี่ จากหนึ่งตกลงกันสองเป่ายิ่งจบ สามความหมายเอาจะเลือกเอาเลย เอาเอาอะไรครับ
ประกาศไปยังสีเหลือง
เอาเดี๋ยว
ให้ส่งตัวนักกีฬามารับเหรียญรางวัลประเภท
เอาความหมายนะ เอาให้ความหมายถ้าผิดเพื่อนอยู่ช่องวิ่งที่หนึ่งระดับแรก
ตีกอล์ฟวิบากหนักสองคูณยี่สิบเมตรมปลายชายหนึ่งหญิงหนึ่งในเวลานี้ค่ะ
ถ้าผิดเพื่อนนะ ถ้าเหมือนกันสองคนเดี๋ยวให้เป่ายิงฉุบ เอา
เตต้าไปเทคดีนี่เมื่อไรเทแต่ฟองสิ
ถ้าใครผิดเพื่อนนะครับถ้าถ้าเหมือนกันอย่างนี้สองเดี๋ยวให้เป่ายิงฉุบเป็นคู่
เจ๊บอกว่า
ถ้าความความความไม่หายคนหนึ่งคนหายอยู่ช่วงที่หนึ่งนะครับและที่เหลือก็ทำใหม่ เข้าใจนะครับเอาความหมายนะครับหนึ่งสองสาม เอาทั้งคู่เป่ายิงฉุบครับอ้าวเดี๋ยวปืนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปืนนกน้ำนะ เป็นนะ น้ำน้ำเดียวไปสามครั้ง
ไว้กันนะอาจารย์ไว้กันนะไว้กันนะ
นก ไว้กันนะไว้ไว้ อ่านกนกตัวนี้นก อ่า เอา เอาครั้งเดียวเดี๋ยวสามครั้ง
ไอ้ซุบซิบอะไรกันอ่ะ
อ่า
ซุบซิบอะไรอ่ะ
โอเค ปืน นกน้ำเอาสามอย่างพอครั้งเดียวครั้งเดียวนะ ครั้งเดียวไม่ชนะพบกูชนะพบชนะแพ้พบแพ้เอาเอาคู่นี้ก่อนหนึ่งสองสาม
คุณครูบัญชาจันทรัตน์มอบเหรียญรางวัลให้
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เฮ้ยใกล้ใกล้กันนะ
อ่านี่แพ้นี่แดงนี่ชนะ
หนึ่งเลย
หนึ่งสองสาม อ่านี่ชนะเอาชนะพบชนะแพ้พบแพ้
มีอะไร
เอา
อะไรกันนี่
เป่ายิงฉุบ
เหลืองวิศรุต
ออกสตาร์ทก่อนสตาร์ทก่อน ออกสตาร์ทครับออกสตาร์ทก่อน ลองดู
คุณตี
อ้าวบอกเองทำเองครับ
อาจารย์จะเป็นลมก่อนนะ
เด็กถอยหลังไปหน่อยครับเดี๋ยวครูวิ่งชน
คุณตี
เดี๋ยวครูวิ่งชนกับช่องวิ่งที่หนึ่งนะออกไปก่อนครับ
ยอมแพ้ทีเดียวดีด่าโอ้กินยัง
ห่างสักสองเมตรครับเออห่างสักสองเมตรสองเมตรสองเก้ายาวๆครับ สองเก้ายาวเดี๋ยวครูเขาวิ่งวิ่งชนครับถอยไปก่อนเนอะเราให้กำลังใจกัน
กินจะเป็น
อย่าเพิ่งปล่อยตัวค่ะคุณสุบิน ขอประกาศหน่อยนะคะรายการพิเศษต่อไปนี้ที่ท่านจะได้ชม
อ่าถอยหน่อยครับนี่ถอยสองเมตรสองเมตร
เป็นรายการพิเศษวิ่งหกสิบ
โอ้สุนัขครับ
เมตรนะคะครูประจำสี รางวัลพิเศษที่จะได้รับสำหรับรายการ
ต้องพันเมฆ
ขอความพร้อมรอบสนามด้วยนะคะ
ไปกันลูฟี่ โดนก็ไม่ฟังจานสู้ๆ
เอาลงเฟซบุ๊ก เว้ยเว้ย
อ้าวลุกขึ้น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 วิ่งต่อวิ่งต่อ